สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินเอก็ นำเลขหลวงพ่อนิรนามนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะความฝันของหลวงพ่อนิรนามนะคะ หลวงพ่อบอกกับแอดมินว่าถ้าฝันแบบนี้กุมารเอามาให้นะคะ หลวงพ่อนิรนามมั่นใจ 1,000,000% นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแอดมินก็คิดหนักเหมือนกันนะคะเพราะว่า ตัวเลขนะคะเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนลงนะคะเพราะว่ามันเยอะมาก แอดมินเองก็ไม่ค่อยอยากเอาตัวเลขนะคะ เอามาลงแบบมันเยอะเกินนะคะ บางครั้งถ้าเขาให้มาตัวเดียวกันนะคะแอดมินก็ไม่ลงนะคะ ขนาดความฝันนะคะที่ว่าแม่นนะคะที่ว่าแม่นก็ยังได้ตัวเลขที่ไปตรงกับเลขดังบ้างอะไรประมาณนี้นะคะแอดมินก็อันนี้แค่แอดมินเล่าให้ฟังนะคะก็โอ้ย ไม่รู้จะเอาตัวไหนลงเนาะเพราะว่า ตัวเลขนะคะมันเหมือนกัน หลายสำนักมากแม้แต่ความฝันนะคะก็ เหมือนกันนะคะอันนี้แอดมินแค่ เล่าให้ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ฟังเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะ เอาเรามาคุยเรื่องเลข หลวงพ่อนิรนามกันเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแอดมินก็ไม่ได้เอาลงนะคะเพราะว่า วันที่1พฤศจิกายน หลวงพ่อนิรนามไม่เข้านะคะแอดมินก็เลยไม่เอามาลงนะคะแต่ท่านให้มาก็เข้านะคะเข้าบนล่างเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่า แอดมินก็ เห็นว่า57มันอั้นนะคะแล้วก็61คนก็ หลายสำนักให้มาหลายท่านเหมือนกันแอดมินก็เลือกนะคะเลือกเอามาลงนะคะก็เลยงวดที่ผ่านมาไม่ได้เอามาลงนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะก็ คิดว่าตัวเลขตัวนี้นะคะก็ไม่ค่อยมีสำนักไหนให้มานะคะก็เลยเอามาลงนะคะ อันนี้เป็นเลขความฝันนะคะหลวงพ่อนิรนามบอกกับแอดมินว่า เด็กกุมารนะคะมีจุกนะคะให้มาให้เอาเลขมาให้หลวงพ่อนิรนามนะคะ70991นะคะย้ำนะคะ70991นะคะ หลวงพ่อมั่นใจนะคะจับคู่ให้นะคะ9109ย้ำนะคะ9109เน้นเลยนะคะบนล่างนะคะกลับด้วยแล้วก็ตัวกันนะคะ79กลับด้วยเหมือนกันนะคะซื้อบนล่างนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขความฝันหลวงพ่อนิรนามนะคะ แอดมินเอก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าตัวเลขความฝันของหลวงพ่อนิรนามถูกใจตรงใจหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกใจก็จัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านได้นะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินเอด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบ